สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักรายธาตุนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟเลยค่ะ เป็นธาตุแรกนะ เนื่องจากว่าคราวที่แล้วเนี่ยธาตุไฟมาแรงมากเนอะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะทำให้กับธาตุไฟก่อนค่ะ ได้แก่ราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม หกสี่ ค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ เพื่ออธิบายค่ะว่าช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลหรือว่าตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่เนาะจะไม่ตรงกับของไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเช็คดูก่อนค่ะว่าราศีที่คุณรู้เนี่ยเป็นราศีแบบไทยหรือเปล่าอาจจะไม่ตรงกับช่องของเปิ้ลนะคะ วันที่เปิ้ลจะระบุไว้ที่ใต้คลิปค่ะว่าเมษสิงห์ธนูคือวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่โดยประมาณนะ เออส่วนใครอยากจะดูตามลัคนาราศีสามารถทำได้ค่ะ ตามลิงก์ไปหาได้เลย ถ้าใครยังไม่รู้เนอะเปิ้ลทำวิธีหาลัคนาแบบสากลแบบง่ายเอาไว้ให้ใช้ดูได้ตลอดทุกคลิปเลยนะคะ เน้นลัคนาก่อนจะดีที่สุดในความเห็นของเปิ้ลเนาะแล้วก็ดูราศีหรือช่วงวันเกิดประกอบได้ ส่วนใครที่ทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์ด้วยนะ จะสามารถใช้ดูก็ได้ เพราะว่าคลิปแบบนี้เป็น general reading เนาะอาจจะไปดึงพลังงานของคุณในส่วนลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมดเลย วิธีที่ง่ายที่สุดนะ ไม่ให้แบบว่าจำแล้วสับสนเนาะ คุณลองฟังสถานการณ์ความรักค่ะว่าตรงกับคุณไหม แล้วเราก็เอาแนวทางไปปรับใช้ถ้ามันตรงเนอะแต่ถ้าเกิดฟังแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับคุณ ก็ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นคลิปแบบ general มากๆ ก็อาจจะไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็ได้ คุณลองไปดูธาตุอื่นก็ได้ค่ะ อาจจะตรงกับพลังงานของคุณ เพราะว่าในดวงของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีพลังงานหลายธาตุเนอะอย่างที่บอกว่าครั้งนี้อาจจะตรงกับลัคนา ถ้าคุณฟังแล้วออพอครั้งถัดไปมาดูลัคนาไม่ตรงอ่ะคุณอาจจะไปฟังราศีหรือวันเกิดเนอะก็อาจจะตรงมากกว่า แต่ถ้าเกิดใครมีทั้งลัคนาและราศีอยู่ธาตุเดียวกันนี่อันนี้ก็ง่ายเลยเนาะเราก็จะเน้นดูราศีธาตุนั้นไปได้เลยนะคะคลิปของเราแบ่งความรักเป็นสามสถานะค่ะคนโสดนะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงอะไรกันแล้วก็คนความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะคือจะเป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับคนที่อยากรู้ความรักของเราเนอะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมหกสี่จะเป็นยังไงนะเริ่มต้นทุกครั้งก็จะใช้ไพ่ยานโลกสมบูรณ์ค่ะในการดูพลังงานโดยรวมก่อนว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยพลังงานความรักของเราไม่ว่าจะสถานะไหนเนาะจะเป็นยังไงบ้างไพ่ที่ขึ้นมาค่ะดวงจันทร์เป็นไพ่ของความงามเนอะดวงจันทร์เห็นไหมเป็นไพ่ผู้หญิงเนอะแปลว่าเราจะมีความงามมีเสน่ห์สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าช่วงนี้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะเปิ้ลคิดว่าคุณจะเหมือนรักสวยรักงามเป็นพิเศษในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ค่ะบางคนอาจจะทำสวยบางคนอาจจะเหมือนดูแลตัวเองมากขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าทำไมฉันมีเสน่ห์แบบมีคนเข้าหาเยอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันส่วนคุณผู้ชายก็อาจจะไปเจอผู้หญิงที่แบบ เขาเรียกอะไร ถูกตาต้องใจ มีเสน่ห์น่าหลงไหล แบบนี้ก็ได้เช่นกัน อาจจะมีนารีอุปถัมภ์แบบนี้ก็ได้นะ สำหรับตัวเราเนอะ ก็ค่อนข้างดี หรือหลายๆท่านค่ะ ถ้าเกิดอยากมีความรักที่ดีนะ สามารถไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เปิ้ลคิดว่าดวงจันทร์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงค่ะ อาจจะเป็นเทพ เป็นอะไรอย่างงี้ที่เป็นผู้หญิงเนอะ แล้วคุณไปขอพรเรื่องความรักแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันเนอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาพลังงานดวงจันทร์ค่ะ มาดูกับแต่ละสถานะเนอะว่าจะลิงก์เข้ากับพลังงานของคุณยังไงบ้าง เริ่มต้นที่คนโสดค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ สิบเหรียญนะ คิงถือถ้วยค่ะ สามดาบนะ The Star ค่ะ สองดาบ แล้วใต้สำรับเป็นอัศวินถือเหรียญ ต้องบอกว่าเปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะเอาเวลานะ ใช้เวลากับครอบครัวของคุณเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วก็ทำงานหาเงินค่ะ ใช้ชีวิตเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนอะสำหรับคนโสดนะ ถามว่าคุณจริงจังในการที่จะหาแฟนหาอะไรไหมเปิ้ลคิดว่าไม่ เพราะว่าเป็นคิงถือถ้วยค่ะ คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แล้วใต้สำรับเป็นอัศวินเหรียญอีก แปลว่าคุณจะใช้ชีวิตค่อนข้างรูทีนนะ หมายความว่าคุณทำอะไรก็ทำ บางวันก็จันทร์ถึงศุกร์ทำงานกลับบ้าน อ่ะ ถ้า work from home ก็อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้อะไร อาจจะแบบออนไลน์อะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าคุณมีโอกาสจะเจอใครนะ มีโอกาสเจอจากออนไลน์ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณอ่ะยังไม่พร้อมหรอกที่จะมีความรักความสัมพันธ์ เพราะอะไร มีทั้งสามดาบ มีทั้งสองดาบ และมี The Star ด้วย แปลว่าหลายๆคนนะคะ คุณอาจจะยังเจ็บปวดผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ อ่า หลายๆคนที่มาโสดเนี่ยอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจหรือผิดหวังมานานแล้วแต่ยังไม่ลืมก็ได้ เหมือนเรายังต้องการอยู่กับตัวเองอยู่เลย ต้องการฮีลตัวเองอยู่เลย ยัง ยังไม่ลืม ยังสับสน ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดี เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ หลายๆคนนะ มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะมีคนเก่า วนกลับมา กลับมาพูดคุย อาจจะเจอคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะ ก่อนหน้านี้ที่คุณมีความสัมพันธ์ไปแล้วคุณผิดหวังเสียใจเป็นเพราะว่าคุณไปเจอคนที่เขามีครอบครัวมีพันธะ และรู้แล้วก็ตัดขาดออกมาแบบเนี้ยก็ได้เช่นกัน แต่ว่าคุณยัง ยังคิดถึง ยัง ยังตัดไม่ขาดซะทีเดียวนะ เป็นแบบนั้นก็ได้ หรืออาจจะมีคนเก่านะ กลับเข้ามาให้คุณได้พบเจอ ซึ่งเป็นคนที่ตอนนี้เขาอาจจะไปมีสถานภาพแบบมีแฟนมีครอบครัวแล้วแบบนี้เข้ามาคุยกับคุณก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณโสดเลยนะ คุณไม่ได้มีคนเก่าๆ ให้ระวังค่ะ สองดาบเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียเนาะ อาจจะมีคนติดต่อเข้ามาแบบพูดคุยกับคุณมาแชทเชิดอะไรกับคุณนะ หรือผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ให้ระวังว่าเขาจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว แล้วทำให้คุณผิดหวังเสียใจได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีคนคุยนะ อ่า แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ายังไม่พร้อมนู่นนี่นั่น ถ้าไม่ได้มีคนเก่าๆกลับมาเลยนะ อีกอันที่เป็นไปได้ค่ะ คุณจะมีความแบบรู้สึกอยู่ๆก็หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆอืม อยู่ๆก็คิดถึง แล้วก็นอย แล้วก็เศร้า แล้วก็เหมือนแบบ เออ อารมณ์อ่อนไหวง่ายอะไรแบบเนี้ย ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ดี ใครที่โสดสนิทเลยนะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะใช้ชีวิตกับครอบครัวไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนใช้ชีวิตตามครรลองคุณนะ ทำมาหากินทำอะไรอย่างเงี้ยไป แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนก็ดีค่ะ ดูแล้วมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในเรื่องการเงิน เพราะว่าใบแรกเป็นสิบเหรียญเลยเนาะ คุณจะมีความมั่นคงทางสถานภาพด้านการเงินดีในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเออแบบไม่เอากลัวความผิดหวังหรือยังเสียใจอยู่หรือยังนอยอยู่ เอาเวลาไปทำงานหาเงินค่ะ มันมีทิศทางที่ดีมากสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูไพ่ Romance Angel ค่ะ ว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไรนะ Reconciliation แล้วก็ Passion อย่างที่บอกเลยเนี่ยจากใบนี้เนอะดวงจันทร์แปลว่าคุณจะมีเสน่ห์มี passion เห็นไหมคุณอาจจะมีคนเข้ามาซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบมีครอบครัวแล้วมีพันธะอย่างที่บอกเนอะเป็นรักสามเศร้าได้เนอะเพราะมันมีสามดาบแล้วก็มีไพ่คนมีครอบครัวถ้าเราเป็นคนโสดนะเราต้องดูไปนานๆค่ะถ้าเราเจอจากโซเชียลมีเดียหรือออนไลน์ยิ่งต้องใช้เวลานานๆนะเพราะว่า เราอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยตายแล้วแบบมีคนเข้ามาคุยแบบต้องเป็นคนที่ถูกใจแน่เลยอะไรเงี้ยแต่ให้ระวังความผิดหวังได้นะเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นมี passion กับคุณอะยังไม่ได้ถึงขั้นมีความรักนะและ reconciliation อย่างที่บอกค่ะมีโอกาสนะที่เราจะหวนคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆและก็เศร้านอยแล้วก็แบบมันยังแบบยังยังยังตัดขาดไม่ได้แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตคุณได้เลยจริงๆนะคนเก่านี่อาจจะเหมือนแบบ ไม่ได้เปิ้ลคิดว่าไม่ได้เป็นเชิงกลับมาขอโอกาสนะแต่เหมือนอาจจะมีเหตุให้ต้องกลับมาพูดคุยกันหรือว่าคุณอาจจะไปเห็นเขาในออนไลน์แล้วก็คิดถึงหรือว่าเขาติดต่อมาพูดคุยกับคุณแต่ว่ามันยังไม่ได้เห็นว่ากลับมาพูดคุยเพราะอะไรเนอะแล้วทำให้คุณนอยก็ได้ว่ากลับมาทำไมทำให้คุณหวั่นไหวอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะคุณอาจจะมีเสน่ห์ไงเขายังรู้สึกแบบเออคิดถึงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมกลับมาคุยกับคุณก็ได้เนอะหรือบางคนคุณอาจจะไปขอพรอย่างที่เปิ้ลบอกไปขอพรให้คนเก่ากลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็เลยทำให้พลังงาน energy ของคุณกับเขามันยังมันยังวนๆอยู่เนอะมันเลยทำให้เรายังได้แบบคิดถึงหรือว่าได้พูดคุยกับเขาอยู่บ้างเพราะฉะนั้น อีกอันนึงนะที่เปิ้ลว่าเป็นไปได้นะ คือเราอาจจะบางคนอะผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาแล้วเรายังตัดไม่ได้เนอะเรายังรอคอยการกลับมาของคนเก่าๆอยู่แต่ไพ่บอกว่าคุณอย่าไปนอยคุณอย่าไปเสียใจค่ะคุณ move on ได้เลยนะถ้าเกิดว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันไม่ดีหรือเขาไปมีแฟนมีครอบครัวอะไรของเขาแล้วนะคุณเดินหน้าค่ะคุณไม่ต้องลังเลสับสนอะไรนะแล้วก็ไม่ต้องทุกข์ใจค่ะบางคนเหมือนเราแบบไม่ได้จะกลับไปสานสัมพันธ์หรอกแต่เราก็ยังนอยยังผิดหวังยังจมอยู่กับตัวเองยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนแบบเช้าชามเย็นชามเหรอเขาเรียกอะไรในเรื่องความรักอะเนอะเหมือนแบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ได้อยากเจอใครไม่ได้มี passion กับใครไพ่ออกมาแนะนำบอกว่าให้คุณมี passion นะขอให้คุณปล่อยตัวปล่อยหัวใจให้แบบมีความสุขให้แบบว่าร่าเริงสักทีนะคุณจะได้มีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะเพราะว่าบางทีเราอมทุกข์อยู่กับความทรงจำที่ไม่ดีเนอะมีสามดาบเนี่ยมี The Star มันเหมือนเรายังแบบยังติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆทำให้เราไม่สามารถที่จะมีความรักใหม่ได้ไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณทำตัวให้สดใสมีความสุขค่ะเชื่อว่าจะมีคนเข้ามาถ้าไม่ได้เป็นคนเก่าวนมานะ reconciliation อะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะมีความรักที่ดีเพราะว่าเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์อ่ะไม่ใช่เดือนนี้เนอะหนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมคุณจะมีเสน่ห์ค่ะให้คุณเปิดใจแต่ให้ดูไปนานๆเพราะว่าคนที่เข้ามาถ้ามาหลงเสน่ห์คุณอาจจะมาชอบที่ทางกายก็ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวมีพันธะแล้วหรือเปล่าให้ดูไปนานๆเนอะสิบห้าวันนี้เปิ้ลคิดว่าไปเรื่อยๆถ้ามีคนคุยก็คุยไปถ้ายังไม่พร้อมจะคุยก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการงานจะดีที่สุดนะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Temperance นะเก้าเหรียญนะ Judgment ค่ะเด็กถือเหรียญนะ The Hermit ค่ะแล้วใต้สำรับเป็นห้าเหรียญ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมเนี่ยคุณจะมีความเหมือนแบบ เหนื่อยน้อยใจอารมณ์แปรปรวนง่ายแล้วรู้สึกว่าเออแบบก็ปล่อยไปแล้วล่ะฉันไม่อยากเหนื่อยแล้วฉันแบบจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นความสัมพันธ์ของคุณนะเหมือนจะยังไม่ได้พัฒนาไปไหนได้เนอะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเก้าเหรียญกับไพ่ Hermit คือเป็นไพ่เหมือนการอยู่กับตัวเองเป็นไพ่คนที่ยังโสดๆอยู่เนอะแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่ได้พัฒนาไปไหนหรอกแล้วคุณก็อาจจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาได้ยากแล้วก็เลยเอองั้นฉันปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาละฉันอยู่กับตัวเองคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดีต่างคนต่างอยู่แบบนี้ก็ได้อะไรแบบนี้เนอะคิดว่าหลายๆคนที่มีคนคุยมานานนะคุณจะเหมือนแบบห่างๆกันอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วก็ คิดทบทวนเนอะว่าจะเอายังไงดีเพราะว่าเราเหนื่อยละแล้วเราก็อาจจะแบบปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาไปเลยถ้าเกิดว่าจะยังได้พัฒนาหรือได้คุยก็คงได้คุยแต่ถ้าเกิดไม่มาคุยก็คือฉันจะไม่ทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยเนอะเหมือนแบบ ไปเรื่อยๆตามครรลองของเรานะเปิ้ลคิดว่ามีโอกาสเหมือนกันนะถ้าเกิดใครโสดมากๆเลยในช่วงนี้อย่างที่บอกคุณมีเสน่ห์ค่ะ จะมีคนเข้ามาคุยถ้าเกิดถึงแม้คุณจะมีคนคุยแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณอีกก็ได้ถึงแม้คุณจะไม่ได้เปิดใจอะไรนะเพราะเปิ้ลคิดว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณก็ได้ผ่านทางออนไลน์หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณพิจารณานะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยดูแล้วมันพัฒนาได้ยากหรือมันดูยากลำบากเนี่ยคุณปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาเป็น open relationship ไปเลยถ้ามีคนใหม่เข้ามาก็ขอขอให้คุณลองเปิดใจคุยค่ะเพราะว่าดูแล้วบางทีเราอยากอยู่กับตัวเองคนเดียวเนาะไพ่ Hermit เนี่ยมันเหมือนแบบเออถึงแม้จะมีคนเข้ามาก็ไม่เปิดใจเพราะว่าเรายังรอคอยคนนี้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแนะนำว่าคุณเปิดใจค่ะดูแล้วมันเหมือนมีโอกาสนะไพ่ judgment เหมือนมันอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณก็ได้แต่ถ้าคุณปิดใจคุณก็อาจจะไม่ได้คุยกับเขาเนาะเพราะว่า ช่วงเนี้ยมีเสน่ห์ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะอยากให้คุณเปิดใจพูดคุยหรือว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์เก่าแล้วคุณรอคอยนะ มันก็คิดว่าคนที่หายไปมันก็มีโอกาสที่คุณจะพักเบรกไปแล้วเขาจะวนเวียนกลับมาเนาะเป็นเรื่องของ judgment ค่ะหมายความว่าขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนแล้วกันเนาะเราด้วยความว่าเป็นภาพรวมเนาะถ้าเกิดใครยังมีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันอยู่มันก็มีโอกาสวนเวียนกลับมาพูดคุยกันค่ะมันยังไปต่อแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่แบบเออเหมือนแบบไม่ได้มีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์กันแล้วมันก็อาจจะค่อยๆห่างหายกันไปก็ได้แล้วคุณก็อาจจะเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาได้เหมือนกันนะคะต่อมา Romance Angel ค่ะไพ่ที่ขึ้นมานะ Calling in your soulmate ค่ะแล้วก็ forgiving and learning เนี่ย calling in your soulmate อะอยากให้คุณอะเปิดใจตามหา soulmate ของคุณบางทีความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยมันแบบเออปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันก็คงกลับมาอะไรเงี้ยก็ดีไม่ต้องทำอะไรแล้วเปิ้ลคิดว่ามันเหนื่อยถ้าเกิดว่าเรายังมีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์กันจริงๆนะมันจะมีการวนเวียนกลับมาจริงๆค่ะให้ forgiving and learning ค่ะให้อภัยเขาเนอะไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นบางทีเราเหมือนแบบ เหนื่อยเบื่ออะไรเงี้ย แต่ว่าเปิ้ลคิดว่านะ คนเก่าๆที่มันมีการหยุดกันไป ถ้ายังมีบุญสัมพันธ์หรือกรรมสัมพันธ์กัน มันจะมีการวนกลับมาจริงๆ แต่คุณก็อาจจะเหมือนแบบจะให้โอกาสดีไหมนะอะไรแบบนี้เนอะ เออ ก็ต้องค่อยๆดูไปค่ะ แต่ว่าถ้าคุณยังรักกัน หรือว่าคนนี้คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่นะ ก็ขอให้คุณเปิดใจให้โอกาส แต่ก็ต้องเป็นโอกาสที่สิ่งที่เขาทำผิดอ่ะมันไม่ได้ toxic หรือรุนแรงจนเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันไม่โอเคแล้วนะ อย่างที่บอกมันเหนื่อยมันมากเกินไปแล้ว คุณปล่อยไปเลยค่ะ ถ้าเขาหายไปนะ ให้คุณให้อภัยตัวเอง คุณตามหา soulmate ของคุณคนใหม่ได้เลย อย่างที่มันบอกมันมี judgment เนอะ และมี calling in your soulmate มันคิดว่ามันจะเป็นโชคชะตาที่คุณจะเจอใครบางคนเข้ามาในช่วงนี้ ถึงบอกว่าให้ open ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แล้วเราปิดใจเนอะ คนที่จะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม ให้คุณให้อภัยตัวเองค่ะ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่คุณเจอแล้วบอกว่าโอเค ฉันเป็นคนที่ยังแบบเลิศๆเชิดๆสวยๆหล่อๆแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเราอาจจะมีคนดีๆเข้ามา เพราะว่าเก้าเหรียญเป็นไพ่ของการที่คุณมีคุณค่าในตัวเองนะ แต่ว่าแค่คุณโสดอยู่ไง มันจะได้แบบมีคนเข้ามาทำตัวร่าเริงไว้ค่ะ ดวงจันทร์นะก็บอกว่าคุณจะมีเสน่ห์เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีคุณปล่อยไปเลยค่ะ แล้วจะมีคนใหม่เข้ามา และคุณเปิดใจให้อภัยตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณจะเจอคนดีๆ คนที่เป็น soulmate ของคุณอย่างแน่นอนนะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ เป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้เนาะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Wheel of Fortune สองไม้ The Lovers นะคะ อ่า Hierophant สิบเหรียญและใต้สำรับเป็นสิบถ้วย ค่อนข้างดีนะ เพราะอะไรไหมพอเราพูดถึงคนมีคู่นะ ขึ้นมา Hierophant สิบเหรียญสิบถ้วย แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่นะ แต่ว่าด้วยความว่ามีเสน่ห์ค่ะ ดวงจันทร์เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณก็ได้มีเสน่ห์หรือว่าคู่ของคุณมีก็ได้นะที่มีเสน่ห์พอมันมีระยะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันเนอะมีความห่างไกลกันอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ หรือว่าช่วงนี้ทำงานหาเงินอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่ามีความห่างเหินกันเนี่ย คุณจะมีความนอยได้ว่าเฮ้ยหรือว่าเขาไปมีคนอื่นนู่นนี่นั่น หรือว่าแบบมีเสน่ห์ไหมอะไรเงี้ยรวมถึงตัวคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ว่าแบบมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้คุณเหมือนแบบเอ้ยตายแล้วแบบมีคนเข้ามาให้เลือกให้ฉันรู้สึกว่าฉันแบบมีเสน่ห์มากเลย แล้วทำให้เข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณสับสนแบบนี้ก็ได้นะ ก็ต้องบอกว่าคุณยังมั่นคงกับครอบครัวของคุณอยู่นะ หรือว่าแฟนของคุณอยู่นะ รวมถึงคู่ของคุณก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ทำให้เราเหมือนสับสนลังเลเฉยๆอะว่าเอออาจจะมีคนเข้ามาแล้วแบบเออทำให้เรากรุ้มกริ่มแบบนี้ก็ได้ก็ให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าคนมีคู่อะเวลามีเสน่ห์มากๆก็อาจจะสร้างปัญหาได้เนาะหรือจริงๆมันไม่ได้มีแบบอะไรนะไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเข้ามานะ แต่ว่าคุณนอยไปเองก็ได้ เพราะว่า Wheel of Fortune ค่ะเป็นไพ่ของความแบบ ลังเลอารมณ์แปรปรวน คุณคิดว่าแบบเออคู่ของคุณแบบเออจะไปมีคนอื่นไหมนะทำไมช่วงนี้ถึงมีระยะคุณแล้วมันก็เป็นความนอยไปเองก็ได้ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนยังดีอยู่นะ เพราะว่ามีทั้ง Hierophant สิบเหรียญสิบถ้วยนะ แปลว่าถ้าเกิดใครมีคู่อยู่แล้วความรักยังมั่นคงดีอยู่ แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีความห่างเหินมีระยะ แล้วทำให้เราอารมณ์แปรปรวนได้ หรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเสน่ห์มากๆก็ได้ มันก็เลยทำให้มันเหมือนมีความนอยเฉยๆอะแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรความสัมพันธ์ยังดีอยู่เนาะอ่ะต้องบอกแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ไหนถ้าเกิดเขาดันไปมี อะไรไปพูดคุยกับคนอื่นหรือไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับคนอื่นนะ ยังไงเขาก็เลือกคนที่เป็นตัวจริงค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเนาะต่อมามาดู Romance Angel ให้กับคนมีคู่ค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ แล้วก็ getting to know each other อย่างที่บอกเนาะเขาบอกให้คุณมองบวกในความรักความสัมพันธ์ บางทีมันเป็นการนอยไปเองของคุณจริงๆ เห็นไหมว่าแบบ เอ้ยห่างเหินไปหรือว่าช่วงนี้แบบติดอะไรทำไมแบบ หรือว่าไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยมันเป็นความนอยของเราเอง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้คุณมองบวกนะ หรือว่าถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้คุณสับสนในความรักความสัมพันธ์ใดๆนะ คุณอาจจะมีเสน่ห์หรือคู่คุณมีเสน่ห์ ขอให้คุณเชื่อใจค่ะ เชื่อใจกันเนอะแล้วมองบวกในความรักมันยังมีความมั่นคงอยู่แน่นอน Getting to know each other เปิ้ลคิดว่าใบเนี้ยบอกว่าคุณสองคนอะไม่ว่าจะคบหากันมานานแค่ไหนนะ มันเหมือนยังต้องเรียนรู้ดูใจกันไปตลอดเวลาเนอะเหมือนแบบ มันก็ยังมีเรื่องที่เราอาจจะต้องศึกษาเรียนรู้กันอาจจะคุยกันน้อย ก็อาจจะต้องเปิดใจพูดคุยกันเยอะขึ้น เพื่อให้เราไว้วางใจกันเนาะถ้าเราคบกันมานานแล้วเรายังมีความเหมือนแบบอย่างเงี้ยยังมีความไม่แน่ใจยังมีความลังเลว่าเขาไม่มีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะยังไว้ใจกันไม่มากพอ ความรักที่ดีต้องให้ต้องมีความไว้วางใจกันสูงๆเนาะมันถึงจะดีมันถึงจะทำให้ความรักปลอดภัยเนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องพูดคุยกันเยอะๆแล้วก็ยังต้องเรียนรู้กันอยู่ค่ะสำหรับคนมีคู่เนาะยังไงวันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับคนธาตุไฟค่ะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม หกสี่ นะความรักของคุณเป็นแบบนี้เนาะยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกันได้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะกดกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเนาะเวลามีคลิปจะได้ดูก่อนใครนะคะแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ